หน้า
มึงลงเลยแค่ออมรู้เรื่องที่ไหน
หรือเรื่องกูมีเฟซมัน
นี่ครับ คนไทยคนไทย คนไทยถ่ายเลย ขนาดพักโหดยังดูนั่นเลย เดือจริงๆพักโหด ถ่ายนะถ่ายเมื่อยมา โอ้ไม่อยากออกยูทูบหรอ
นะอยาก
อยากไหมอยากไหม
ยังยังเมื่อกี้ยังมองไม่เห็นหน้าอยากเขย่าอ่ะ
โอ้ยจัดดีๆว่ะเยี่ยที่หนีที่หมายเลย เน่า
ถ่ายตอนไหนวะ มีตายอยากรู้
จัดตั้งนานที่
ให้มึงนานเลยเอง
นะ
นานเกิน
อ่านเลย ก๊อต ขอกระต่ายเด้อ
ไม่ได้
ก๊อต
ให้ให้เดี๋ยวกูให้เอง
ไม่
เดี๋ยวกูขอให้
เฮ้ย
สงสารมันไอ้เหี้ยออม
เออก๊อตไหน
ไม่พี่ทำกระต่ายมาแล้ว
มึงเห็นบ้านมึงเห็นมีเหี้ยอะไรเลยไอ้เลี้ยงสัตว์เหี้ยอะไรเลย
เลี้ยง
เลี้ยงเหี้ยอะไรเลี้ยงปลา
หมากับหมากับหมากับปลากับกระต่ายกระต่ายกระต่ายของพี่เขา
เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาโอ้
แล้วก็ตายกี่ตัว
ฮะ
ตายกี่ตัว
ตัวเดียว
เลี้ยงหมาเหรอเนี่ย
ใหญ่ไหม
เออ
หมาอูหมาหมา
แล้วมันก็เล่นกระต่ายด้วย
หมาหมาหมากูจะหมากูใจดีจะตาย
หมามันคู่คู่แข่งเอากระต่าย หมาอะไรพันอะไรพันอะไร
นะพุดเดิ้ล
พุดเดิ้ลเลยยินเลี้ยงพุดเดิ้ลเอาลูกพุดเดิ้ลมาให้กู
มันมันไม่กัดที่ไหนกระต่ายไม่กัดที่ไหน
แลกไหมกระต่ายเอาไปสิบตัว
ไม่เอา
แลกพุดเดิ้ลตัวเดียว
ไม่เอาพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลญาติเขาได้ที
เองก็มีพุดเดิ้ล
แต่กูได้สี่
ก็ไหมหมา ตัวเล็กๆน่ารัก
ถ่ายเดี๋ยวกู
ยาวๆ
ปอมปอม
ถ่ายรูป
หมาหมาแบบเตี้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปกระต่ายกับพุดเดิ้ลมาให้ดู
ๆมันคลอดแล้วมึงสี่ตัวมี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 ขาวสองตัวมีดำสองตัวไม่รู้
พัน ผัดมาบ้านหรอ
หมาไม่ใช่
ตอนเด็กน่ารักไอ้สัตว์
แต่มันไม่ใช่หมาบ้านก็
มาให้พันหรอ
หมาแบบขนเต็มหน้า น่ารัก
ถูกหรอ
เออแบบนั้นเลยประมาณนั้นแต่มันมันตัวใหญ่กว่า
กี่เมตรแล้ว พันเช่า ที่เบสอะ
ปอมปอมปอมน่ารักกว่า
ของบอมเดือ
ปอมน่ารักไอ้เหี้ย
เอาไหมก็เดี๋ยวกูเอามาให้
ไม่เอา
มันยังไม่มีคนจอง
ไม่เลี้ยงหมาอะไรไม่มีคนจอง
เอาดาบไปดอไหมก็เอาดาบไปดอไหม
ไม่เอาอะไรบัด
สามพัน
โหดนะมึง
สามพัน
กัดกระต่ายน้อยกูตายหาหมดแล้ว
ตายหรอก
เอาแมวไหม
เอาเส้นเมื่อนานไหม
เอาแมวไหม
เส้นเมื่อนานไหม
ไซบีเรีย
เส้นเมื่อนานไหม
แมวแมวตากูโคตรลูกมึงเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาออสการ์
เอาอะไรก็ ไซบีเรีย
เอาหมาไหม
ทั้งมัน
ไม่เอาไม่เอา
ก็ไซบีเรียทั้งมันเขาขายสามหมื่น
ใช่ไหมค่ะ
สามหมื่นขาย
จริงไหม
แกขายจริง
ลูกมันบอก
จริงไม่ลูก มีทั้งลูกทั้งตัวเล็กมีเพียบ
ตัวเล็กกี่บาท
ไม่รู้เราไปถามแกว่าแต่รู้ว่ามีสามหมื่น
น่ารักไหม
ไซบีเรียเฮียอะไรสามหมื่น
มีตัวหนึ่งชื่ออะไรวะ ฟาโลชื่อฟาโล
ดูในเอ็กเกม
ในก้อนมีตัวหนึ่งชื่อฟาโล
ไซบีเรียเฮียสองแสน
นี่เป็นยังไงไอ้เหี้ยหน้ามันเป็นอย่างนี้นะ
ก้อน
หมาป่า
หมาป่าอ๋อเยี่ยหมาตาน่ารักน่ารักนะ
แกขายถูกจะตายหนึ่งแก
หมา
ก๊อตนี่ตาตาข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีน้ำตาล
เนี่ย
เหี้ยน่ารักก็มึงไอ้เหี้ยหมานั่นน่ะกูอยากได้แต่กูกลัวมันมัน มากัดหมากู กูแม่
ที่ว่าหมาป่ามันผสมกับหมาบ้านเนี่ย
แล้วแม่กูก็บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อให้วันเกิด
ไอบีเรียนะ ยิงแม่แพงนะมึง
แต่แต่แม่แต่แม่กูไม่รู้ราคาหรอก
แพงไอ้สัตว์
แต่แม่แต่พอแม่กูในดูในเอเกมปุ๊บ ราคาอึ้งอ่ะแม่กูไม่รู้หรอกเหี้ยกี่แสนหรอก
สองแสนเหรอสองแสน เมื่อยแล้ว หลังอานเหรออย่างโหดหลังอาน
เหี้ยสี่ชั้นเลย
ก็เจอดิ ลองจะลองไหม
ถ่าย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 
ขี่ไหม
เหี้ยสองเมตรอ่ะ ขาดไหม
อ่านนิดหนึ่ง สองเมตรอ่ะ
<laughs> ขาดมาแล้วบ๊ายบายจบ